ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากๆครับกลับสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ใช่ป่ะครับเนี่ย
ครับ
ใช่สิครับ
บ่ายๆเห็นเราสามคนที่ครูต้องต่อยนะ
ใช่ครับ
คุณต่อย
ก็คน
มีหลายครั้งครับมีบางคนพยายามจะเป็นครัวโก๊ะตี๋อะไรเงี้ยเนี่ย
อ๋อ
ไม่ใช่
นะฮะ แล้วไปไม่รอดครับ
อ๋อเหรอฮะ
ฮะใช่ฮะ
เขาไปไม่รอดเพราะอะไร
เพราะอะไรครับ
มันไปขายแคคตัสแล้วดีไง
อ๋อก็เลยเปลี่ยนเวเลย
โอ้โหเลยเปลี่ยนเวไปขายแคคตัสเลยท่านผู้ชมแคคตัสปลอมหาซื้อที่ไหนไม่ได้มาที่
ใช่ครับ
<laughs>
นี่ได้นะครับสวนสนุกแคคตัสมีแต่แคคตัสอะ
อ เนี่ยอาพูดเหมือนจะดีแต่ไม่ดีอาไปบอกแคคตัสปลอมได้ยังไง
ทำไมอ่ะ
มันไม่ใช่ของปลอม
มันเป็นยังไง
แล้วไง
มันของจริงแต่มันใกล้ตายแล้วนั่นเอง
โถ่เอ้ย
<laughs> ดี นี่พูดเองเลยนะขอบคุณมากนะฮะเดี๋ยวเขาจะโค้ดคำนี้ไปลงนะฮะ
เขาล้อเล่นคุณผู้ชม
หยอกหยอก
ใช่ นี่ก็เจ้าพ่อทัวร์เห็นตอนนี้ว่าไม่มีทัวร์ไม่เจอทานโทษนะครับเขามีนะครับทัวร์ในประเทศทัวร์สัมมนาทัวร์ประชุมทัวร์อะไรทั้งหลายของเขาจริงๆเลยนะฮะ
ใช่ฮะใช่
ใช่ครับ
และได้รับความนิยมสูงมากด้วยเหตุผลเดียว
ครับ
ดัดจริต
ครับผม
จะทำอะไรต้องไปตรวจสถานที่จริงก่อนต้องไป survey ต้องทำโน่นทำนี่
ครับ
ไม่อา
กลับเดี๋ยวขอให้พูดให้จบก่อนกลับมาเรียบร้อยถึงบริษัทจัดงานเสร็จเรียบร้อยกำไร28 บาท
ครับผม
มันจะไม่กำไรแค่นั้นได้ไงมันไปได้ขนาดนั้น
ที่มันต้องไปตรวจที่เพราะอะไรรู้ไหมอา
เพราะอะไรครับ
มันหนีเมียเที่ยว
โอ้ยากครับเมียมันไปด้วยครับ
อ๋อ
ครับผม
ไปกันทั้งผัวทั้งเมีย
ครับ
ผมเลยต้องมานั่งทำครัวคุณต๋อยอยู่
ครับ
ฮะ
แต่ครัวคุณต๋อยของผมในวันนี้ มันเป็นอะไรที่น่าทำมาก
มาก
ร้านนี้ชื่อร้าน ครัวเปื้อนควร
เปื่อนหรือเปื้อน
ครัวเปื่อนควร
เปื่อนควร
ครัวเปื้อนควรควรเปื่อน
ครัว เปื้อนควร
ครัวเปื่อนเดี๋ยวทำไมเสียงมันเพี้ยนเพี้ยน
หนูว่าเอา
เสียงมันเพี้ยนเพราะเป็นภาษาเหนือ
อ๋อเป็นภาษา
อ๋อ
เพื่อนเนี่ยเขาไม่พูดเขาพูดเพื่อนเขาเพื่อน
เหนือ
เปื่อน
เพื่อน
เปื่อน
มันก็เลยกลาย
อ๋อ
เอาเขามาพูดดีกว่าหนูอยากฟังจริงๆ
อ๋อได้เป็นอาหารเหนือฮะเป็นอาหารเหนือและแกงที่จะมาแกงให้วันนี้ก็คือ
ครับ
แกงลูกชายต๋อยปลาช่อนนาไม่รู้คุณพูดกันเอง
เฮ้ย
เดี๋ยว
คุณพูดกันเอง คุณพูดเอง
อันนี้เล่นฮาใน
แกงอะไรแกงอะไร
คือตูนฮะพี่ตูนเนี่ยเป็นลูกอาต๋อยเราก็เลยจะเล่นมุกว่าเฮ้ยอาเดี๋ยวเราจะบอกเมนูแกงลูกอาต๋อยปลาช่อนนาอาก็บอกว่ามึงฮาคนเดียวเถอะคนดูก็ไม่ฮากับมึงหรอก
ตูน ผมก็จะบอกมันว่าใครก็จะไปหาใครก็จะไปรู้จัก
เออ
แต่นี่คือแกงตูนปลาซ่อนนา
ปลาช่อนนา
เอาปลาช่อนนะ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณธนิตเจิมเฉลิมจากร้านครัวเปื่อน
เปื่อน
เปลี่ยน
ควรอาหารเหนือครับ
ควร
พี่ควรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 สวัสดีควรที่เราพูดกันนี่ถูกไหม
สวัสดีครับ พี่ควรสวัสดีครับ
ถูกแล้วครับ
ถูก
มันออกเสียงยังไงนะ
เปื่อนก็คือหมายความว่าครัว
เปื่อน
คนเหนือจะบอกครัวเปื่อนควร
ครัวเปื่อนควร
สำเนียงเหนือไงฮะ
ใช่
แต่เปื่อนก็คือเพื่อนนะครับครัวเพื่อนควรก็เหมือนเพื่อนควรใช่
ใช่ เปื่อนใช่คนทั่วไปจะนึกว่าพูดไปสั้น
ไม่ใช่
พูดไม่ชัด
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่เป็นคนเหนือ
ใช่ครับเป็นคนเหนือครับผม
มันเป็นภาษา จริงๆแล้วควรเป็นคนที่ไหนครับ
ภาษา คนพะเยาครับผม
พะเยา
ครับ
ผมอยู่เชียงราย
อ๋อใกล้กันเลยครับ
ใกล้เลยใกล้เลยผมเนี่ยไปเที่ยวพะเยาบ่อยๆและที่ผมชอบมากๆเลยเดี๋ยวนี้คือกวาน
ครับ อืม คนพะเยา
โอ้โหชอบจริง
ใช่ครับ
โอ้กวานพะเยานี้หนูเคยไปมาเมื่อ10 กว่าปีก่อน
เป็นยังไงเป็นยังไง
โอ้
กว้างขวาง แล้วแบบไปเดินทางไปประมาณ18 ชั่วโมง
เฮ้ยทำไมไกลอย่างนั้นน่ะ
หนูหลง
อันนี้อาจจะมีขำบ้างแถวแถวกวานนะฮะ
ครับผมแถวกวาน
แต่ว่าถ้าในกรุงเทพไม่ขำท่านไม่ผิดอะไรนะครับท่านไม่ได้ผิดไม่ผิด
ไม่ผิดไม่ผิด ถ้าท่านไม่ขำมุกนี้แสดงว่าท่านเส้นลึก
คือ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับคือตอนแรกจะไปที่ <laughs> หาทางไม่เจอหาทางไปไม่เจอครับเลยมาหลงครับ
ครับ
ใช่ครับ
ร้านอยู่ที่ไหนครับครัวเปื่อนควรอาหารเหนือเนี่ย
ร้านอยู่ ธัญบุรีคลอง4ครับถนนพระองค์เจ้าสายปทุมธานีครับ
อ้าว อยู่กรุงเทพ
ใช่สิปทุมธานีไง
ปทุมธานีครับ
โอ้นึกว่าถ้าจะกินต้องไปอ๋ออยู่ปริมณฑลนี่แล้ว
เรายกครัวจากพะเยามาให้คนภาคกลางได้ลองครับผม
เลิศมากพี่ควร
โอ้ขอหน่อยนะครับจูนหน่อยจูน
<laughs> โอ้โหเดี๋ยวนะคุณถึงขั้นอ้อมมาคลินิกไปนวดเลย
โอ้โห มัน ต้องจูนหัวหน่อย
นี่หนูคิดว่าหนูจะต้องขับรถ
โอ้โห
โอ้
หนูคิดว่าหนูจะต้องขับรถ18
โห
ชั่วโมงไปกินที่พะเยาอีก
โอ้ ไม่ต้อง วันนี้ก็จะมาสอนเราทำแกงตูนซึ่งทางโน้นเรียกตูนแต่จริงๆเนี่ยทางภาคเราเรียกว่า
คูณครับ
คูน
ครับผม
แกงคูนนั่นเองแต่เป็นแกงคูนปลาช่อนนาทางโน้นเรียกแกงตูนปลาช่อนนาท่านผู้ชมเอ้ย ไม่ทานต้องทานนะ อาหารเหนืออันนี้เจ้านี้เป็นอาหารเหนือสไตล์ของพะเยาจริงๆ
ครับผม
ทั้งร้านเลยนะ
ทั้งร้านเลยครับ
ที่เห็นอยู่นี่คือ
น้ำพริกอ่องครับผม
ถ้าท่านเคยทานน้ำพริกอ่องที่ไหนแล้วให้มาทานร้านนี้ ผมการันตีได้มันไม่ได้เปรี้ยวอย่างที่ท่านเคยทาน
ครับ
อ๋อเหรอ
มันจะมีรสเปรี้ยวปิ๊ดๆไม่เลย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ถูกไม่ถูก
ถูกต้องครับไม่มีน้ำตาลด้วยครับ
มันเป็นน้ำมันเป็นอะไรที่อร่อย
อะไรอ่ะ
น้ำพริกอ่อง
จริงๆเนี่ยเซตนี้ทั้งเซตของเขาเนี่ยนะ
ไม่มีน้ำตาล
ไม่มี
คือไม่มีตังค์ซื้อ
โอ้
โอ้จูนอีกแล้วจูนอีกแล้วโอ้โหนี่จูนบ่อย
โอ้แย่จริงๆมาดูกันเลยครับแกงตูนปลาช่อนนาครับ นี่ดูสิดูสิเห็นไหมไม้เมื่อยังเก่าบอกสิไม่มีเงินซื้อไม้ใหม่ ร้านเขาน่ารักมากครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ นี่แฟนเหรอครับ
ครับผมภรรยาครับ
อ๋อ ครับผมภรรยานะครับอ๋อเริ่มต้นจาก
พริกแดงสดครับผม
ครับ
ใส่ในครกแล้วก็กระเทียมนะครับกระเทียมไทย ใส่ไปในครกเดียวกันแล้วก็ตะไคร้ที่เตรียมไว้แล้วนะครับหั่นซอยแล้วก็ขมิ้น
ครับ ครับ
เอาไปรวมในครกเดียวกันแล้วก็ตำให้ละเอียดนะครับผม พอเราได้ตำเสร็จแล้วก็จะมีกะปิ เข้าไปช่วยในพริกแกงจะได้อร่อยขึ้นนะครับความเข้มข้น
ใช่ ครับ
หลังจากนั้นเราก็เก็บพริกแกงเก็บไว้ก่อนนะครับ ต้องมีน้ำสต๊อกไก่ไว้
ครับ
น้ำสต๊อกไก่ก็เอามาใส่ต้มให้ร้อนๆนะครับผม พอร้อนเสร็จแล้ว ก็นำพริกแกงที่เราเตรียมไว้โขลกไว้
โขลกไว้แต่เราโขลกหยาบๆนะเราไม่ได้โขลกละเอียดนะ
หยาบได้หรือละเอียดก็แล้วแต่นะครับโอเค
ใช่ใช่เสร็จแล้ว
ก็มีน้ำปลาร้าครับปลาร้าเข้าไปเติมหน่อยนึง่
นี
ทีเด็ดก็คือน้ำมะขามเปียก
ครับ
น้ำมะขามเปียกใส่แล้วก็ความเปรี้ยวของมะขามเปียกนะครับ
ครับผม
ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ
ครับ
แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ โอเคหลังจากนั้นนะครับ ก็รอให้น้ำร้อนได้ที่นะครับ
ให้มันเดือด
ให้มันเดือดได้ที่แล้วก็เอาปลาช่อนนา
นี่
ลงเข้าไปครับ เพราะว่าปลาช่อนนาลงเข้าไปเนี่ยร้อนๆมันจะไม่คาวนะครับ พอสุกแล้วประมาณ10 นาทีก็ตามด้วยตูนเลยครับใส่ตูนลงไป
ตูนนี่คุณตัดเฉยๆหรือบุมันด้วย
ต้องบุด้วยครับ
บุด้วยโอเค
เราบุด้วยนะครับแล้วก็
แล้วก็พอมันสุกเดือดได้ที่จึงฉีก
ฉีกแบบใบมะกรูดโรยเข้าไปนะครับ
ใส่ลงไป
สุดท้ายก็จะเป็น
ขาดไม่ได้เลย
คือแมงลักนะครับใบแมงลักใส่เข้าไปเพื่อความหอมกลมกล่อมนะครับ
ใบแมงลักใส่ลงไป ครับ
ก่อนจะเสิร์ฟก็ต้องมีอีกอย่างนึงก็คือต้นหอมผักชีครับผมเพื่อเอาโรยจานโรยหน้าเข้าไปได้เลยครับผม
โรยหน้า ใช่ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยสำหรับ
เรียบร้อย
แกงตูนปลาช่อนนาครับ
แกงตูน
นี่ครับนี่ครับ
นี่ฮะมาแล้ว
เชิญเลยฮะเชิญเลย
ขออนุญาตนะฮะ
ผมอยากจะเรียนให้ท่านผู้ชมทราบหน่อยนะฮะ มันมีเคล็ดเมื่อกี้ที่เขาบอกผมเชื่อว่าหลายๆท่านรู้อยู่แล้วแต่ว่าบางทีมันลืมหลงหรือบางคนที่มาทำใหม่ๆขอประทานโทษได้บอกสักนิดหนึ่งไฟไม่ร้อนปลามันจะคาวนะครับ
ใช่ครับ
น้ำไม่เดือดจัดปลามันจะคาวเขาถึงบอกว่าให้มันเดือดจัดๆแล้วถึงค่อยใส่ลงไปมันจะไม่คาว
ถูกต้องครับ
ใช่ฮะ
และปลาช่อนนามันหายากจริงๆนะครับ มันเป็นปลาช่อนที่หากินตามธรรมชาติเนื้อมันจะแน่นกว่าปลาช่อนเลี้ยงและจะสังเกตได้จากตัวของมันครับตัวของมันก็เลยจะเล็กจี๊ดหนึ่งนะไม่ได้ใหญ่เท่ากับปลาที่เรานี่ถ้าเทียบกับมือผมตัวมันจี๊ดเดียวเห็นไหมครับปลาช่อนนา
ใช่ครับ
ตัวต้อง
หากินยากนะฮะ
ประมาณ4 ขีด 5 ขีดไม่เกินครึ่งโล
ใช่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 
ใช่
นะครับ
อุ่นหนูชิมน้ำแล้ว
หัวลอย
ขออนุญาตกินกับข้าวเหนียว
ได้เดี๋ยวต้องกินต้องจิ้มข้าวเหนียวเลยเดี๋ยวคุณ
นะ
อร่อยมาก
ลองคุณ
อ่ะ
ฮะ
พี่ควร
ครับ
ฮะ
ข้าวเหนียวใครขโมย
ทางนี้ฮะทางนี้อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้
เขายืมจูน
โอเคครับโอเคครับ
อุ้ยอร่อย
โอ้โหคุณอ๋อคุณทานแล้วทำงานหน่อยฮะ
อร่อย อร่อยมากผมไม่เคยกินอร่อยจริงๆคุณผู้ชมมัน
เอ อ
รสชาติ
กลมกล่อมมันหอมมันดีไปหมดเลยอ่ะ
โห คุณเอ้ยพวกคุณเนี่ยมันไม่ได้อยู่เหนืออย่างผมผมอยู่เชียงรายผมพูดจริงๆนะแกงเชียงรายเนี่ย เฮ้ยแกงเหนือก็แล้วกันพูดอย่างนี้ได้นะ
ครับผมครับผม
มันอร่อยจริงๆนะท่านผู้ชมคือรสชาติหนึ่งมันไม่ใช่ผมหรอกมันไม่ได้เผ็ดพอแต่สองมันกลมกล่อมมาก
มันกลมกล่อม เมนูนี้คือแกงตูนปลาช่อนมานะคุณผู้ชมครับคือแกงตูนปลาช่อนนาเนี่ยน้ำมันจะหอมๆเลยนี่คือของร้านครัวเปื่อนควรเป็นอาหารเหนือของฝั่งพะเยานะครับ
ชอบจริงๆ
ครับผม
ผมเนี่ยไปไม่ถึงพะเยานะ ก็ ต้องหากินแถวเชียงรายนะ
ครับผม
ถ้าแถวเชียงรายก็มีอยู่ร้านหนึ่งก็กินได้นะแต่ว่าพอมาที่นี่นี่จิ้มอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
จริงจริงต้องกินแบบนั้นเลย
อ๋อเหรอเอาข้าวเหนียวจิ้มอย่างนี้เหรอ
ครับถามว่าทำไมต้องจิ้ม อ๋อท่านที่รู้อยู่แล้วขอโทษครับท่านที่ไม่ทราบ ข้าวเหนียวจิ้มมันอร่อยมากเพราะว่าแกงนี้มันจะออกรสเค็มนำนิดๆพอเวลาที่เอาข้าวเหนียวจิ้มลงไปมันพอดีเป๊ะเพราะข้าวเหนียวมัน
ใช่ฮะ
หวาน
หวาน
อ๋อมันต้องจิ้ม
นี่
ครับไม่ต้องแอคครับไม่ต้องแอคครับ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องแอคครับ คุณผู้ชมครับหนูจะบอกว่า
โอ้โหอร่อย
รสชาติแบบนี้ เมื่อสมัย20 กว่าปีก่อนนะครับหนูได้มีโอกาสไปเดินสายวงดนตรีลูกทุ่งของอาเอ็ดดี้ผีน่ารักนะครับ แล้วหนูได้ไปกินแกงแบบเนี้ยที่ชาวบ้านเขาแกง แล้วเชื่อไหมว่าหลังจากนั้นเนี่ย
ไม่เคยเจออีกเลย
หนูไม่เคยเจอเลยจนมาเจอวันนี้รู้สึกว่าเฮ้ย มันย้อนอดีตไปสมัยก่อนนะหนูจะบอกว่าวงดนตรีลูกทุ่งเนี่ย เขานั่งแกงใส่จานมาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เอาข้าวเหนียวจิ้มแบบที่อาทำเลยจิ้มน้ำจิ้มน้ำแล้วกินจิ้มน้ำจิ้มน้ำแล้วกินอร่อยมากคุณผู้ชม ครัวเปื่อนควรนะครับ
เดี๋ยวดูสิครับว่าจะพูดผิด <laughs> ดูหน่อยครับ
ถ้าอ่านผิดขออภัยนะฮะ ครัวเปื่อนควร กับเมนูแกงลูกคุณไตรภพเอาไหม
อะไรอะแกงอะไรแกงอะไรแกงอะไร
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แกงตูนปลาช่อนนาบอกเลยว่ามันลึกซึ้งถึงหัวใจเมนูนี้ครับรับไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
ยินดีด้วยที่ควร
อร่อยมากคิดถึงมากเลย
ใจนะชุดนี้มันมีน้ำพริกอ่องแล้วก็มีน้ำพริก
น้ำพริกหนุ่มครับ
หนุ่ม
ครับ
กินได้ทั้งสองน้ำพริกน้ำพริกหนุ่มเขาเป็นน้ำพริกหนุ่มแท้ๆ คำว่าแท้ๆคืออะไรรู้ไหม คนไม่ค่อยรู้น้ำพริกหนุ่มนะมันเผ็ดนะ
มันเผ็ดเผ็ดเผ็ด
มันต้องเผ็ดนะแต่
ใช่ใช่ใช่
เผ็ด
ถ้ากินน้ำพริกหนุ่มไม่ค่อยแท้กันเขาเอาเม็ดออกกันซะเยอะนะมันไม่ค่อยเผ็ด
ลองถือที่มือหน่อยครับ
อ๋อได้ไม่เอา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 ครับผมรู้ฮะ
ไม่ใช่ ลองถือดูก่อน
ตอนแรกมันอยู่ที่นี่เป็นน้ำพริกอะไรครับ
น้ำพริกหนุ่ม
พอถือปั๊บ
น้ำพริกมีอายุ
อย่าเลยแกจะว่าน้ำพริกแก่ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณธนิตขอขอบคุณร้านครัวเปื่อนควรอาหารเหนือ
ครับ
อยู่ที่อีกที่นึง
โห
ธัญบุรีคลอง4ครับถนนพระองค์เจ้าสาย รังสิตนครนายก74ครับผมพิมพ์ Google ได้เลยครับครัวเปื่อนควรอาหารเหนือเจอแน่นอนทุกเมนูมีเป็น100 กว่าเมนูครับผม
โอ้โห
เยี่ยม
อย่าพลาดนะครับเป็นโชคของท่านถ้าท่านอยู่แถวนั้นหรือจะไปกันก็ไม่มีอะไรที่จะไปขวางท่านได้
โห
เนาะ
แต่ต้องบอกก่อนอาหารเหนือรสพะเยา
ใช่
พะเยา
ครับผม
ขอบคุณคุณธนิตขอบคุณร้านครัวเปื่อนควรอาหารเหนือขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดเวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ ถ้าท่านไปกาญจนบุรีแล้วไม่ไปร้านนี้
ถือว่าผิด
ถือว่าผิดอย่าพลาดเด็ดขาดถ้าเกิดไปทานกันนะฮะ
เมนูปลาคังทอดน้ำปลาเป็นเมนูเด็ดของเขาเลยนะครับ
คุณคิดว่าผมจะอยากกันเหรอครับ
ผมไม่อยากใช่ไหมครับ
อยากครับ
โอ้อยากแล้วครับผม
กระเพราเนื้อดาวกระจายครับ
เขาเข้าใจคำว่าหัวใจของผัดกระเพรา
มันอร่อยมากแล้วมันหอมมันเข้าไปในเนื้อเลย
คำว่ามันแทรกพวกนี้เวลาที่มันโดนกระทะลงกระทะมันจะหอมมาก
ทางรายการของคุณต๋อยเล็งเห็นคุณค่านะครับมอบหนี้พร้อมหนี้สินให้คุณอีก15 ล้านบาทครับ
ไม่ต้องไม่ต้อง